ปิดแล้วมันฮ้อนเนาะ
นั่นนี่ อยู่ว่าอยู่นอกเขาแดดช้ามาเขาแดด
แดดส่องเนาะ ว่าอยู่โกงพากันมีกางมุ้งเพื่อพัดย่านยุง มันมืดสบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาพอกับน้องมีนา วันนี้ก็สิบ
มือให้
สิบเจ็ดมือแล้วพี่น้อง ค่อยได้สิบเจ็ดมือแล้วเด้อป้าลุง
ได้แล้วมันก็ลูกนะก็กินนมก็รับนะ
ค่อยได้สิบเจ็ดมือแล้วเด้อ วันนี้ก็มาเล่นน้ำหลานสาวพี่น้อง มาเล่นน้ำลูกสาว เพิ่นกำลังนอนเมื่อกี้นี้โหลด แม่ไปตากผ้าเพิ่นนี่ <laughs> ยังลูกยัง หึ ฮ้อนบ่หรือแนวใดเดี๋ยวนี้ฮะ มันฮ้อนหรืออยากกินจุ บ่ มันฮ้อนหรืออยากกินจุ เกิดเดือนกุมภา แต่ว่าชื่อมีนาอ้ายชื่อต้นกล้า น้องชื่อมีนา ชื่อน้อง มีนา กลางเว็นนอนแน่ กลางคืนมีแต่ตื่นแม่วะ มื้อนี้เอื้อยอ้ายไปโรงเรียนหมด หมดสามคน <laughs> เรียกเบิ่งหยังลูกหึหึอืมยิ้มหวานดูยิ้มหวานดูยิ้มหวานดูยิ้มหวานเป็นบ่หึว่าว่าไอ้นั่นบ่ยิ้มหวานนะเป็นแม่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เลี้ยงง่ายๆเด้อลูกเด้อใหญ่ไวๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนอนโลดบ่ต้องไห้แม่จั่งได้เฮ็ดเวียกซักเสื้อผ้าให้โตเที่ยวหลับเที่ยวตื่นอยู่หลับแล้ว
เห็นเอางูนะ
อยู่หนา
ฮะงูมันยังเห็นอยู่
อยู่ก็หนา
นี่คือไปหนาบ่เห็นเจ้าหน้าอยู่ เงียบเงียบเอาเลยอันนี้ก็ป่าไอ้น้องนะ
ปลาเพิ่นนะ
ไปห้าร้อยไปจัดโฮงนะไป
อันนี้
จวงไว้ทำนี้แหละพอได้
อันนี้เด้ซะ
ไปทุกน้อยเอง
ปลาดุกน้อย
เอาเขามกเขาจะมกอะไรเจอครับ
ต้มป่น โลมาโบบ
กิน
กิน เนี่ยมันเสียบเด้ต้มป่นปลา
กะเขาเอง
หญ้าเพิ่นเอาปลาเฮ้อพี่น้อง ชูบอยู่โหอีบ่แม่
เอออยู่โห้ย
จักคนจูบนะ
มันกินไปเข้าของ
ปลาโต
กินน้ำมันผลนะ
เพื่อสนำแห้งเลยเนาะต้องจักหลายอันบ่
จับเอ้ยไม่ค่ะแต่ไปทุกคนเราได้จะโห
ปลาดุกเอ็นนี่ ปลาดุกเอ็น
ได้
อืม นี่พี่น้องนี่ปลาจูบอยู่ห้วย ปลาดุกว่าไงน้ำมัน ยามนี้น้ำใบตองมันสีดำ ปลามันก็สีดำคือกันเนาะ เฮาไปชอมึงเด้อจังหน่อยตื่นเด้อ ว่าเฮาไปชอมึงเด้อยันตื่น
โอ้โห
เอา แกงเชมาโบบมันเอาคักกระโดะ
อืม เป็นอะไร
ฮืดโอ้ย
ก็เปิดอยู่นี่เด้
มาข่าวดีมาแล้วพี่น้อง มา ดีเลยเออ
เกือบโลดขึ้นมาบ่ได้
หามึงสิได้กินปลานิลเผา อ้าวปลาคอบ่
ปลาคอเฝ้า
เอาไหมน้องไอ้น้องเอาไหมเอาน้องประเทศเอาไหม
ไปเอาเนี่ย
บ้าปลาคอ ถามถ้าถ่ายคลิปนะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้
สวัสดีครับพี่
ปลาโต
ที่เอานอนปอกใหม่ก็บ่ได้เอา
เอาไว้ที่
เอาข้าวใหญ่ข้าไม่ต้องเมยเอาหาย
ไปขยายเอื้อยมาก
เอ อปลาปลาคอใหญ่
ปาดใน
ไผสิบ่มักเนาะปลาคอใหญ่เนี่ยมันเสะ
ปาดใน
อ๋อใน
ปาดใน
ปลาดอันนี้ก็คือ
ยังมานอนอยู่สิบโมงสิบเอ็ดโมง
มาโพด
ข้าวโพดคนละพันธุ์กับของเฮาบ่
เอาไว้ไว้เลย
อย่าซ้ำมาสั่งของเมียนนะไปทางใหม่
แคะมึงด้วย
เอาก็
เอามาให้มีดมีดมีด
เอาไปลิน จ่ายเข้าหาซิป
ไปหาซิ
ให้ลูกเลยอ๋อ
จะจ่ายหาซิ
ไข่มึงดูหนู
ห้ามอุ้ยบ่บ่บ่
อย่าเอาขึ้นมาเอาเสื่องมันว่าสิเอามานอนจังสิปอกใหม่
ไปนอนไปนอน
นี่ มันก็นอน
นี่พี่น้อง
หน่วยใหญ่อยู่มันก็จับอยู่
ไข่ ป๊อ ด
ปอดโต
เอออันระบบสั่นเลย
อย่าเฮ็ดเอาลง
เออระบบสั่นคนละรุ่นกับของเฮา
เต็มอีกอยู่บ่
โอ้ยรถ
ห้องไผ
ของเขาอัน
อืม ตัวเจ้าบ่
ป้าอันนะ
มารวย
เขาป้ารวยป้า
มารุ่นบ่
บอลลูน
ป้ารุ่นบ่หรือป้ารวย
มารุ่น มารวยแม่สลอยแต่ว่า
อืม
โดย
บ่
อืมเอาเขาเอาหน่อยเอา
ง่ายก็ได้ ใครเป็นผู้โชคดี
รอลุ้น
อ้าวบ่แม่นของเฮาบ่ซะ
มาแล้ว
บักหน่อยก็มีสื่อ
นี่
โอ้
หาม
ต้องตรงจองนะพี่
ไปใส่เบิร์ดแล้วเนี่ยลุงไปใส่ละ
อยู่สวน กลมันแล้วแล้วเฮ้ย
แล้วบักลายนี่
แล้วแล้ว
อืม
มีแต่หัวใหญ่
เอาเข้าไปไว้ซะเฮ้ย
แล้วมีอะไรเนาะ
แบกได้อยู่ ไปหามนำกำเฮา
น่ะ มานอนฮะมานอน
นอน ไปนอนไปนอนกับประเทศแล้วหนูกดไปไว้เดี๋ยวไปเลย
ไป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 หามไป
บ่สิเหี่ยวเร็วๆ
หามไปไว้ปะ
บอไปได้บ่กู
อืมแข็งแรงแข็งแรง
ไปเลยมันยังมาใกล้รถนะฮะรถฮอดนะฮะน้อย มามาเห็นอยู่แมวตะโลเอื้อยเห็นอยู่นี่
ไผสิเป็นผู้โชคดีทา รุ่นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีดสีบ้าน
หนึ่งกระสอบมาอีกแล้วข้าวโพดงามๆ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
ผักใหญ่ๆผู้
โอ้ มากเลย อุ้ยเบิ่งแม่แม่ตะโลมันตาเขียวตาแม่แล้วนะ เบิ่งเบิ่งมึงอย่าลงมานะลูกกูสินอนนี่ แมวตะโลเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาลูกเอาแค่แค่ นี่อ่ะมุนแขนแม่มุนแขนแม่ อ่ามุนแขนมุนแขน
อย่าพึ่ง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 
ลูก
น้องสิตื่น
นี่ลูกมานี่นี่อีนี่เพิ่นเต้น นี่เด้นี่ซับให้นี่ นี่เพิ่นอีได้เนาะเพิ่นเต้น นี่อีจาโร่นี่ บ่สนบอกได้ก็บ่สน ลูกองเก่งคือเก่าบ่แล้วดอกหน่อไม้ปอกมัน
ปอกหน่อไม้มื้อนี้ มีเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วป้าลุงเอ้ย
ให้พยาใจให้ยินเลย
นั่นก็สิเป็นหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่บวบ อิหยังไงป้าเอิ้นโตบ่
อืม เอามา มากูโหดบ่
จักแล้วบ่ฮู้นำโต
เอาก็บ่ได้ยิน
อยากเป็นผู้โชคดีเด้เนาะ
ข้าวโพดผักใหญ่ๆ
เฮาบ่จะ
อืมนมจะขาลังให้บักคำนี่นะ
นมหาลัง คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
หัวเพเละ วานอึ่ง คุณอะ